เชิญสุภาพบุรุษค่ะ <laughs> เชิญสุภาพบุรุษ พี่เจนเอาโทรศัพท์พี่เจนมาปะ ขอยืมหน่อย
ตัด เตาะแตะเตาะแตะ
<laughs> ไม่เผื่อมันไม่ขึ้น <coughs> ดูดิ
อื้อหือชัดเชีย
เนี่ยทำไมยอดยอดมันขึ้นแปลกๆ สวัสดีค่ะ ยีนค่ะสั้นป้ายธงมาแล้วนะจ๊ะ มาแล้วจ้ะ โอ้โห ดูสีดี สีสดมากเลยอะ
อ๋อมันไม่แปลกหรอกครับ
ไม่เนี่ย มันขึ้นแค่นี้วะ มันรีป่ะ ตัวแรกก็รีแล้วนะ นี่อะไร แอล แอล Bean ป้ายหนัง ใหม่มากพี่ ดูดิ ดูสีดิ เนี่ย คือยีน สียีนแล้วแบบใหม่เลยนะคะ สองพันเก้าร้อย บาทให้ราคาเดิมไปเลย กางเกงยีนขาสั้นรวมชายหญิงนะคะ ดูดูดูนะ ดูงานนะ มันจะแบบว่า ติด เนี่ย ถ้าสามส่วนผู้ชายอะรีวายค่ะ เนี่ยมันมันไม่ค่อยสั้นนะคะ มันไม่ได้สั้นแบบสั้นจู่ๆนะ มัน เป็นงานประมาณเนี้ยคุณพี่ ขายโคตรดี เออ คือขายดีมากนะ รอบที่แล้วหมด ลูกค้าไม่ได้กันหลายคนเลย รอบนี้ของมาแล้วนะจ๊ะ ใครจัดได้จัดเลย สองพันเก้าร้อย กระสอบรีวิวส่งให้ฟรี อุ้ย ใหม่เลยพี่ ผ้าใหม่เลยนะคะ อือหือ ดูดิ เออ คือสีแบบสดเลยอะ สียีนก็ยีนสดเลย ต้นทุนไม่แพงนะคะ รุ่นนี้ต้นทุนถูกมากนะ กางเกงยีนขนาดนี้นะคะ โอ้โห ลีลีสวยอะตัวเนี้ยดูดิ สวยมาก เออ ใครจะไปรู้ว่ากางเกงยีนนะคะ ต้นทุนยี่สิบกว่าบาท ใครจะไปรู้ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ เนี่ยมีแบรนด์ด้วยนะ พี่ๆเอาแบรนด์ไปแยกขายได้เลยอะ เนี่ย มันไม่ได้แบบสั้นจนเกินไปอ่ะพี่กำลังพอดีนะคะ เอาไปแยกขายได้ เนี่ย ทรงสามส่วนอย่างเงี้ย ก็ไปแยกขายตัวละร้อยก็ได้ อุ้ย ทรงช่าง ตัวนี้ทรงช่าง เนี่ยดูดิ ใหม่มากนะคะ สียีนแบบไม่ drop เลยสีสดมากค่ะ เนี่ย รูทแบรนด์รูท เนี่ยทรงผู้ชายสามส่วนหรืออะไรอย่างเงี้ย
สวยมาก
ไปแยกขายตัวละร้อยได้เลยนะ ต้นทุนยี่สิบกว่าบาทเองนะคะ ใครเอาพิมพ์มาได้เลย อาริโซนาตัวนี้เป็นทรงช่างเด็กช่าง ราคา สองพันเก้าร้อย นะคะ กระสอบรีวิวนี้ส่งให้ฟรีไปเลย อุ้ยทรงช่างอีกแล้ว พี่เจนต้องเอาข้างหลัง เนี่ย อุ้ย เนี่ยเอาไปแยกขายได้เลยนะจ๊ะ มันรวมๆค้าๆกันมาเนี่ย ตัวนี้แต่งขาดนะคะ อุ้ย วินเทจ วินเทจ มีกระเป๋าหน้า อุ้ย ดูสีดิ อ้าว รีวาย สีเข้มปึ๊ดเลยตัวนี้ เนี่ย ทรงผู้ชายอย่างเงี้ยไปขายได้เลยนะพี่ ตัวละร้อยขายได้เลย เพราะเห็นเขาขายกันตัวละร้อย เนี่ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เห็นปะ สามส่วนแบบเนี้ย เนี่ย ใหม่มาก โอ้ย เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ เอช แอนด์ เอ็ม ก็เยอะนะนี่ กี่ตัวละ รีวายด้วยนะคะ เอาไปแยกทำราคากันได้เลย
ใหม่มากเลย
ใหม่ใหม่ดูดิ เนี่ยดูกระสอบดิ อะไร รีวายค่ะ โอ้โห ใหม่จริง สีสดมาก อ่ะ รีวายอีกแล้วนะคะ เอารีวายไปแยกขายก็ได้อีกเลย อีกราคาเลย อืม ดูดิ สวยอะ เนี่ย ใหม่เลยอะพี่ ไปขายห้าสิบบาทก็ได้ รีค่ะ เนี่ย ใหม่มากพี่ หยิบให้ดูทุกตัวเลยดูดิแต่ละตัว ใหม่ๆทั้งนั้นเลย แล้วก็สีเข้มๆทั้งนั้นเลย ของมาลงนะคะ รอบใหม่นะอันนี้ <laughs> น้องวิ่ง กระสอบ สี่สิบห้า โลนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวบวกลบนิดนึงนะคะพี่บอกเลยว่า คุ้มมากนะคะ ใครสนใจรุ่นนี้คุ้มจริงๆ ใครรับรีวิวพิมพ์มาได้เลย สองพันเก้าร้อย ค่ะ ส่งให้ฟรี รีวายอีกแล้วค่ะ โห รีวายเยอะเลย เนี่ยดูดิ โอ้โห สีแบบเข้มมาก เบนเบน น้องวิ่ง น้องวิ่งหน่อย เออ เด็กวิ่งเล่นอยู่ สีเข้มแบบใหม่เลยอะ เนี่ยดูดิ ทอมมี่ปะเนี่ย เนี่ย ทอมมี่นะ ทอมมี่ ทอมมี่ป้ายหนัง เนี่ย ทรงผู้ชายสามส่วนตัวละร้อยร้อยห้าสิบ ใหม่เลยพี่ สองพันเก้า เหมือนเดิมยังไม่ได้ขึ้นราคาเลยนะ ยังขายให้เท่าเดิมอยู่นะคะ ใครเอาลูกรีวิวพิมพ์มาได้ส่งให้ฟรี กระสอบใหม่ก็มี อ่า รีวายจ้ะ กระสอบใหม่ก็มี ใครจะเอากระสอบใหม่ก็สั่งได้เลย อุ้ย ไอโค เท่มากเลยตัวนี้ เนี่ยเห็นป่ะพี่ แก๊ป แก๊ปตัวเนี้ยเลยแก๊ป เออ เนี่ยมันไม่ ไม่ได้ติดแบบสั้นแบบจุ๋ๆเลยนะ เนี่ยทรงขากำลังดี ใส่ได้ทุกวัยเลยนะคะ ซื้อกระสอบเดียวทั้งชายทั้งหญิงเลย ใส่ได้หมดเลยนะคะ เนี่ยดูดิ โคตรใหม่เลยพี่ ไม่ต้องทำอะไรเยอะ บางคนเอาไปเทขายเลยเนี่ย รีวาย อืม เธอไม่ให้ขันเลยนะ รีวาย เออ เป็นเด็กคนแรกนะที่ไม่กลัวไอ้เบน
อร่อยเลย
ปกติร้องไห้แล้ว
อร่อยเลย
ไม่กลัวไอ้เบน ปกติต้องกลัว โอ้โห ดูป้าย ใหม่มาก ป้ายยังติดอยู่เลยตัวนี้
ไม่กลัว ไม่กลัว
รีวายอีกแล้วค่ะ น้องบอกไม่กลัว อุ้ย สุดยอด
เป็นเด็กคนแรกที่ไม่กลัว
เป็นเด็กคนแรกที่ไม่กลัว อุ้ย ทอมมี่นี่อะไร เนี่ยดูดิ แบรนด์เยอะจะตาย ทอมมี่ค่ะ ใครขายแบรนด์ทำราคาได้เลย เบน ป้าที่บางแคสี่ลูก เอาบอกขึ้นเลย รีวายค่ะ เนี่ยดูดิพี่ให้ดูทุกตัวเวลาเรารีวิวจะบอกลูกค้าเสมอนะคะ เนี่ยจะให้ดูเลยตั้งแต่ตัวแรกจนตัวสุดท้ายเลย ยกเว้นชุดนอน <laughs> หรือชุดว่ายน้ำที่มันมีสี่ร้อยห้าร้อยชิ้นไม่ไหว อันนี้ร้อยกว่าชิ้นสองร้อยกว่าชิ้นนะให้ดูได้อยู่ เนี่ยดูดิใหม่ ใหม่กิ๊บเลยอ่ะพี่เอ้ย
เท่ไว้ตัวนี้ไว้
เออ โอ้โห โอ้ยงูเห่านะคะ ดูดิงูเห่าเลย อือใครกล้าใส่เนี่ยงูเห่าเนี่ยไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เลย หูยดูสีเข้มมาก
เออรุ่นเดียวเลย
รีวายอีกแล้วจ้า นี่รีวาย รีวายก็เยอะแล้วนะคะโอ้ยดูตัวนี้ดิน่ารักมากเลยแต่งลูกไม้ ว้าว Wrangler ดูป้ายดิ Wrangler ดู Wrangler อย่างนี้เลยไม่ได้ใส่มาอย่างนี้เลยพี่พี่คิดดูว่าใหม่แค่ไหน อุ้ยไฮบิดนี่ไฮบิด อ๋อไฮบิดคือว่าไฮบิดไฮด้า ใหม่จริงๆนะคะใครจะเอา รีวิวทักมาได้เลยพี่ สองพันเก้า พอ อุ้ย Dickies นี่ใช่ปะ ดูดิโอ้โห Dickies ทรงช่างหันตูดให้หน่อยพี่ <laughs> นี่ Dickies ทรงเด็กช่างก็มี เนี่ยโอนาวีทรงเด็กช่างอีกแล้ว ทรงช่างเนี่ยเอาไปแยกทำราคาได้ต่างหากนะ
เข้า ตัวแรก
เนี่ยเห็นปะ เนี่ยอุ้ย Dickies สวยปะ คิดดูดิ ต้นต้นทุนยี่สิบกว่าบาทได้ขนาดเนี้ยพี่ รีวายค่ะ โอ้โหใหม่จริง <laughs>
ซี เค ไหม
ซี เค ค่ะตัวนี้ Calvin Klein โอ้โหมาอีกแล้ว Dockers ดูป้ายพี่ คือความใหม่ไม่ต้องพูดถึงดูดิป้ายที่แบบไม่ได้ใส่อ่ะออกมาจากช็อปอย่างเงี้ย ติดอยู่อ่ะพี่คิดดูดิ นะคะ ใหม่แค่ไหน มาอีกแล้ว ดูดิ ป้ายแบบไม่ได้ใส่อ่ะ เนี่ย ออกมาจากช็อปเลยอ่ะพี่ พี่ดูดิ สุดยอดไหมอุ้ยน่ารักด้วยข้างหน้าหันหน้ามาดิเออ สวยเลย สองพันเก้าร้อย พี่ใครเอารีวิวพิมพ์มาเลยเด้อ โอ้โหใหม่ สีดีทุกตัวเลยพี่สีดีทุกตัวเลยไม่ซิดไม่หมองไม่เก่านะคะ มาอีกแล้วป้ายห้อยโอ้โห พี่ดู ดู ดูความป้ายของเขานะคะ ดูความป้ายของเขาเด้ออะ อือหือ American Eagle ตัวนี้ เอลลี่ตัวนี้เอลลี่เอลลี่แบรนด์ห้างเอลลี่เดี๋ยวเดี๋ยว เอลลี่ ซี เค อีกแล้ว โหลงทุนแค่ สองพันเก้าร้อย ได้กางเกงยีนราคาแบบ ต้นทุนยี่สิบกว่าบาทอันนี้เป็นทรงช่าง ทรงช่างอะ นี่นะใครจะเอาแคปหน้าจอทักแชทมาได้เลย สองพันเก้าร้อย บาทนะคะพี่ๆประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบตัวบวกลบได้เลยนะต้นทุนประมาณยี่สิบกว่าบาทนะคะได้ขนาดนี้เลยใครสนใจแคปหน้าจอได้เลยค่ะ